นายเสรี สุวรรณภานนท์ สว เปิด 7 ประเด็นซักฟอกรัฐบาล ดิจิทัลวอลเล็ต ปฏิบัติต่อผู้ต้องขัง 2 มาตรฐานหรือไม่ ปัญหาพลังงาน หนี้สินครู กลุ่มจีนเทา การแก้รัฐธรรมนูญและการปฏิรูปประเทศ แจงเหตุผลไม่อภิปรายในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ไม่มีปัญหาอะไรต้องยื่น แต่ปัจจุบันมีปัญหาสำคัญเร่งด่วนที่ต้องแก้ไขทันที พรรคเพื่อไทยยื่นร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเพิ่มเติม เสนอศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยอำนาจหน้าที่รัฐสภา หาข้อยุติต้องทำประชามติกี่ครั้ง กรมควบคุมโรครายงานการแพร่ระบาดของโควิด-19 รายสัปดาห์ผู้ติดเชื้อรายใหม่รักษาในโรงพยาบาลเพิ่มขึ้น 718 ราย เฉลี่ยวันละ 102 ราย ผู้เสียชีวิต 11 ราย เฉลี่ยวันละ 1 ราย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมมองแลนบริดจ์โครงการใหญ่ในรอบ 20 ปี เชื่อเพิ่ม GDP 5-6% สร้างงาน 200,000 คน ฝ่ายค้านอย่าจินตนาการว่าเกิดขึ้นไม่ได้ นักลงทุนต่างชาติสนใจเพียบ ยังไม่ชัดแผนเยียวยาประชาชน ศุลกากรจีนผู้นำเข้าทุเรียนรายใหญ่ที่สุดของโลกเผยการนำเข้าทุเรียนปี 2566 1.4 ล้านตัน เพิ่มขึ้น 69% จากปี 2565 โดยจีนนำเข้าทุเรียนจากเวียดนามเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง มีส่วนแบ่งตลาด 31.8% คิดเป็นกว่า 74,600 ล้านบาท ขณะที่ฟิลิปปินส์และมาเลเซียก็หวังเพิ่มการส่งออกทุเรียนไปจีนเช่นกัน